ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะคะเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ให้ทุกๆคนนะ ไม่ต้องสอดคล้องก็ได้มันทอยจี้หัวข้อวันนี้ตรงๆก็คือว่าของขวัญวันปีใหม่ 2567 นะคะ จงเติมพลังจิตวิญญาณของตนเองด้วยคำว่าฉันคู่ควรกับสิ่งที่ปรารถนาเสมอค่ะนี่คือสิ่งที่เป็นคีย์ลับนะคะสำหรับให้ทุกๆคนได้รู้ว่าตัวคุณนั้นคู่ควรกับทุกสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการเพื่อที่จะไม่ให้คุณนะคะ หลงกับดักสมองของตัวเองนะคิดปรารถนาในสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ปรากฏว่าสมองก็บอกว่า คู่ควรหรือไม่ <laughs> จงยืนยันกับสมองไปเลยว่าคุณนั้นคู่ควรคุณนั้นคู่ควรนะคะและมีความลับนะนี่ปล่อยความลับเป็นของขวัญปีใหม่ให้พวกเรานะคะมีความลับอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่คนประสบความสำเร็จเขาใช้สร้างชีวิตนะคะ จนประสบความสำเร็จระดับ 1% หรือ 5% ของคนบนโลกใบนี้นะคะแรกเดิมทีที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับพลังงานบวกกันเนี่ยจะมีเพียงแค่คน 1% ของโลกใบนี้ที่ประสบความสำเร็จแต่ด้วยเทคโนโลยีด้วยนะคะข้อมูลที่มันส่งต่อกันได้นะคะแล้วก็นำไปใช้ได้ผลจึงมีจำนวนคนที่ประสบความสำเร็จในตัวเลขที่เพิ่มขึ้น 5-7% ดังนั้นมันก็ยังไม่ถึง 10% นะคะดังนั้นให้เรารู้ได้ว่าคนกลุ่มน้อยนะคะที่ประสบความสำเร็จเขามีความลับอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือว่าสิ่งใดที่คุณปรารถนาก็ตามสิ่งนั้นก็ปรารถนาคุณเช่นกัน คีย์ลับคีย์แพงนะคะของที่บอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่คุณฝ่ายเดียวที่จะมีความปรารถนาและต้องการสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการที่ปลายทางนั้นนะต้องการเข้ามาหาคุณถ้าคุณยืนยันและ confirm ว่าจะเป็นเจ้าของและครอบครองให้ได้จงจำความเคล็ดลับและความลับนี้ไว้ดังนั้นนี่คือต้นปีของปี67นะคะจงอยู่อย่างมีความฝันจงอยู่อย่างมีเป้าหมายจงอยู่อย่างมีนะคะความทรงพลังในชีวิตของคุณค่ะและคุณจะมีพลังตลอดทั้งปีแรงดีไม่มีตกนะคะวันนี้เจ้าหญิงเจ็ดสีมาเอง นะคะ AngelinaJEJY เจ้าหญิงเจ็ดสีโอเคไหมปีนี้ได้ฉายานะคะในเพจกูรูเรา AngelinaJEJY ก็เป็นชื่อนะคะที่มินโทยจี้ชอบมากนะคะตอนที่เข้าประกวด Mrs. Thailand World และ Mrs. Tourism Thailand ปรากฏได้ชื่อคำว่า AngelinaJEJY มานะคะพอมาเสร็จปลายปีได้เคล็ดลับของความที่ ใช้สีผ้าสบาย ในการออกกำลังกาย7วันนะคะตอนนี้สะสมไปแล้ว6วันสีเหลืองนะคะตอนแรกมีสีเหลืองแล้วมันอันใหญ่วันนี้พับครึ่งนะคะถ้าตอนเช้าพวกเราจะเห็นว่ามันที่ใส่สบายพับครึ่งสีเหลืองแล้วก็ไปทำกิจกรรมต่างๆแต่สบายอันนั้นถูกนะคะเอามอบให้กับลูกค้าที่น่ารักน่ารักนะคะเสมือนน้องสาวเป็นที่เรียบร้อยนะก็คือนะคะก็กลายเป็นว่า สีมงคล7สีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์อะนะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับอีกข้อหนึ่งวันนี้ปล่อยเคล็ดลับรัวๆนะคะถือว่า เทพพยดาฟ้าดินครูรุครูอาจารย์ต้องการสร้างกุศลในปี67นี้นะคะดังนั้นใครเข้ามาแล้วฟังคลิปนี้คุณจะได้ประโยชน์มากมายมหาศาลในการที่นำไปใช้เป็นเคล็ดลับในการที่ทำให้ชีวิตคุณขาขึ้นตลอดกาลนะคะในปี67นี้อีกข้อหนึ่งนั่นก็คือพลังแห่งสีประจำวัน คุณฟังไม่ผิดพลังแห่งสีประจำวันนะคะนี่คือสิ่งที่ว่าวันจันทร์ทำไมต้องมีสีเหลืองนะคะ1วันอาทิตย์สีแดง2วันจันทร์สีเหลือง3วันอังคารสีชมพู4วันพุธสีเขียว5วันพฤหัสสีแสดหรือสีส้ม6วันศุกร์สีฟ้า7วันเสาร์สีม่วงไม่ได้ให้ท่องแค่จำนะไม่ได้ให้แค่ท่องเพื่อที่คุณน่ะจะไปตอบคำถาม ในข้อสอบ ที่คุณเรียนนะ แต่ลึกๆนั่นก็คือว่าให้คุณเอามาใช้ในชีวิตประจำวันมันเป็นสีมงคลประจำวัน ในแต่ละวันวันนั้นนะคะพลังของสีของแต่ละวันมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครมาอธิบายวันนี้ถือว่าเปิดใจอธิบายให้ทุกๆคนฟังตามความเชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแล้วแต่คุณนะคะเพราะชีวิตเนี่ยมันเป็นไปตามความเชื่อที่คุณเชื่อนั้นๆนะคะแล้วก็ขอขอบคุณคุณแม่วิภาพรสารขาวนะคะคุณแม่มันทอยจี้เองปีนี้ท่านอายุ85ปี ตอนที่ท่านเป็นสาวๆรุ่นนะคะอาจจะแบบตั้งแต่นะคะความเป็นสาวของท่านตั้งแต่ท่านใช้ชีวิตยามเยาว์วัยหรือตอนไหนไม่รู้แหละนะคะคือ ท่านน่ะใส่เสื้อผ้าประจำสีประจำวันนะคะแล้วก็มีทุกคน <laughs> ก็แม่อนุโมทนาสาธุทุกวันนี้ก็ขออโหสิกรรมจริงๆนะคือมีในเรื่องราวเนี่ยนะคะท่านใช้ชีวิตที่แปลกแตกต่างจากคนอื่น นะท่านใช้ชีวิตแปลกแตกต่างจากคนอื่นท่านจะใส่เสื้อผ้า สีประจำวันของท่านและ no สน no care ผู้อื่นผู้ใดทั้งสิ้นนะอันนี้คือถือว่าได้มรดกโดยที่ท่านไม่ได้สอนนะท่านได้มรดกมาจากการสังเกตนะคะจากการสังเกตของเมนทอจี้นี่แหละนะคะความเป็นลูกนะคะ ในสายเลือดเลยนะคะในความเป็นลูกในสายเลือดคือคุณแม่จะเป็นผู้ที่นะคะท่านจะรู้เลยวันจันทร์ท่านจะขนเสื้อผ้าสีเหลืองท่านมาใส่วันอังคารก็สีชมพูวันพุธสีเขียวดังนั้นใครที่นะคะเจอคุณแม่ของเมนทอจี้และลืมว่าวันนั้นเป็นวันอะไรดูที่สีเสื้อคุณแม่เมนทอจี้ก็รู้เลยอ๋อนี่คือวันจันทร์ <laughs> คือสั้นใส่สีเหลืองนี่คือสิ่งที่ เมนทอจี้ได้นะคะพบประสบเจอกับชีวิตตัวเองนั่นหมายความว่าขณะที่ใครนะคะรอบข้างหลายๆคนต่างก็นินทาว่าแม่เนี่ยนะคะไม่ปกติใส่เสื้อผ้านะคะสีประจำวันนะคะสีประจำวันคนเหล่านั้นนะคะ ตอนนี้ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้หลายคนเลยนะคะไม่ได้อยู่บนโลกนี้หลายคนลาลับไปโดยที่ไม่ได้ใช้สีอันเป็นมงคลต่อชีวิตในชีวิตประจำวันอย่างน่าเสียดายนะคะ นี่คือสิ่งที่มันทอจี้นะคะมาพบเคล็ดลับช่วงระหว่างปลายปีนะคะที่ผ่านมาคือปี66นะคะจากการเอาตัวเองไปซ้อมเต้นกับครู นะคะที่สอนเต้น ครูที่สอนเต้นก็จะให้สมาชิกนะคะสมาชิกของ การที่ไปเรียนเต้นกับท่านเนี่ยใส่สีประจำวันเช่นเดียวกันแล้วทีนี้มันทอจี้ก็ไปเต้นโดยที่นะคะเป็นหลงฝูงอ่ะก็คือไม่เข้าพวกอ่ะไม่เข้าพวกก็คือว่าทุกคนจะมีสีประจำวัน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 นะคะแต่แล้วนะคะมันทอจี้ก็มองดูว่าเอ๊ะฉันก็จะแตกต่างอะไรกันนักกันหนาเนี่ย <laughs> นึกออกไหมคะความแตกต่างฉันจะแตกต่างอะไรกันนักหนาคือคนเขาออกกำลังกายเขาก็ไปใฝ่ดีไปรักสุขภาพและเขายังใส่สีอันเป็นมงคลประจำวันด้วยมันก็เลยเป็นที่มาว่าโอเคพวกเขาใส่เสื้อยืดสีประจำวันนะคะฉันไม่สะดวกในการใส่เสื้อยืดเพราะว่าไปออกกำลังกายแล้วจะต้องไปทำธุระต่อหรือไปทำธุระนะคะหมายความว่าไปทำธุรกิจอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะไปออกกำลังกายเลยนะคะไปออกกำลังกายเลยคือไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าฉันพร้อมไปในชุดนั้นน่ะนะคะ และแล้วนะคะไอเดียก็ปิ้งแวบขึ้นมาจากสบายนางงามสบายนะคะสบายของบรรดานะคะช่างฟ้อนช่างรำ นะช่างฟ้อนช่างรำก็เลยเอามาพาดใส่แล้วคือมันรู้สึกสวยดีนะคะรู้สึกสวยดี รู้สึกประทับใจกับสบายที่พาดในแต่ละวันนะก็เลยตัดสินใจนะคะในการซื้อสบายมาพาดนะคะในบนตัวนะคะบนตัวเพื่อไปออกกำลังกายทุกวันนะคะวันจันทร์ก็สีเหลืองวันอังคารก็สีชมพูมีความรู้สึกเป็นเข้าพวกอ่ะเข้าพวกกับนะคะนักเรียนและคนที่ออกกำลังกายประจำวันด้วยกันนะคะแล้วมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการพัฒนาในปีนี้นะคะที่ตั้งใจว่าจะใช้สีมงคลประจำวันเนี่ยเป็นตัวสร้างพลังงานชีวิตเป็นด้วยในตัวทีเดียวนะคะดังนั้นฉายาในปี67นี้นะคะฉายาในปี67นี้ก็จะกลายเป็นว่าเอาชื่อความเป็นนางงามก็คือแองเจลิน่าจีจี้แองเจลิน่าโจลี่ดังเช่นไรแองเจลิน่าจีจี้ดังกว่าแองเจลิน่าโจลี่หลายพันเท่านะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่บอกเลยว่าแองเจลิน่าจีจี้จะดังกว่าแองเจลิน่าโจ ลี่อ่ะโอ้ใช่ <laughs> แองเจลิน่าโจลี่นะคะหลายพันเท่านะคะดังนั้นศักยภาพนะคะในตัวเรากับศักยภาพของทุกๆคนเท่ากันหมดค่ะที่รักไม่มีใครมีศักยภาพน้อยกว่าใครนะคะเพียงแต่ว่าจะเปิดนะคะโอกาสให้ตัวเราเข้าสู่ศักยภาพของตัวเรามากน้อยแค่ไหนนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะต้องช่วงชิงให้ตัวเราเองนะช่วงชิงให้ตัวเราเองแต่อย่าไปช่วงชิงจากคนอื่นแต่ช่วงชิงด้วยการที่ผลักดันตัวเองส่งเสริมตัวเองนะคะให้ไปสู่จุดที่นะคะตัวเราเอง สะดวกใจสบายใจชอบใจรักใจนะคะสุขใจโอเคไหมเพราะราชบัลลังก์แห่งความสุขนะคะคุณเท่านั้นเป็นผู้ครองราชนะคะคุณจะต้องการชีวิตที่มีความสุขเช่นใดคุณจะต้องครองราชบัลลังก์ในกายตัวคุณเองให้เป็นความสุขก่อน เซลล์ในร่างกายของคุณ50ล้านล้านเซลล์นะคะไปปกครองเซลล์ในร่างกายของคุณให้ได้ก่อนที่จะไปทำสิ่งอื่นนะคะดังนั้นเมื่อไหร่ที่คุณเป็นสารตั้งต้นในการที่จะเป็นสุขคุณจะมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟืออย่างแน่นอนเริ่มต้นที่ใครเริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน ในโลกภายในโอเคไหมอ่ะมาอันนี้ก็มาเลยนะคะครองราชย์แห่งความสุขในชีวิตของตนเองนะคะไม่ต้องไปแข่งแย่งพระราชบัลลังก์ของคนอื่น ไม่ต้องไปเปรียบเทียบนะคะพระราชบัลลังก์ของใครโอเคไหมอยู่ในนะคะในเรื่องราวของตัวเอง 100% รับผิดชอบตัวเอง 100% เนาะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเวลาคุณจะครองราชย์นะคะในเรื่องราวของชีวิตตัวคุณเองต้องครองราชย์ด้วย ทศพิธราชธรรมนะคะทศพิธราชธรรมก็คือเป็นเรื่องราวที่คุณจะต้องเริ่มต้นจากความรักความเมตตาให้กับตัวคุณเองนะจงเอ็นดูตัวคุณเองจงเมตตาตัวคุณเองนะคะสิ่งไหนที่คิดแล้วมันจะย้อนกลับมาหาตัวเองต้องรีบตัดนะคะคุณจะต้องรู้วันนี้ว่าทำไมคุณต้องรักตนเองนะคะถ้าคุณไม่รักตนเองคุณจะปล่อยความคิดของคุณทำงานสเปะสปะนะคะนี่คือคุณขาดแคลนความรักตัวคุณเองละนะคะเมื่อไหร่ที่ความคิดของคุณปล่อยออกไปยังสนามพลังงานจักรวาลนี้สนามพลังงานโลกใบนี้หรือคุณเพ้อคิดนะคะคุณกำลังนะคะสร้างบางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นกับชีวิตคุณเพ้อคิดในเรื่องดีคุณจะมีสิริมงคลในชีวิต และจะมีวิธีการเพ้อคิดยังไงให้ชีวิตได้เรื่องดีๆคุณจะต้องเป็นดีตลอดชีวิตของคุณโดยที่ไม่ไปมีอะไรมาสอดแทรกเข้าใจไหมคะนั่นแหละมันจะเป็นเรื่องมงคลแต่ถ้าเผลอคิดโดยคุณไม่มีการนะคะเขาเรียกว่าไม่มีการเข้าไป นะดูแลและจัดการคุณเผลอคิดในเรื่องที่ไม่ดีตรงกันข้ามชีวิตคุณจึงเป็นแต่เรื่องที่เจอตรงหน้าคุณในวันนี้นะคะวันนี้พี่ทอยซี่มีโอกาสคุยกับนะคะผู้ร่วมงานท่านหนึ่งเป็นผู้ร่วมงานแบบชนิดที่ว่าพาร์ทไทม์นะคะก็คือมีงานก็ส่งให้กันทำนะเป็นเรื่องที่นะให้พูดไปขนาดไหนนะถ้าเขาไม่เปิดใจมันโทจี้ก็ช่วยเขาไม่ได้นะเรื่องราวสภาวะความคิดมันเป็นเรื่องที่แต่ละคนไม่เชื่อคนอื่น เชื่อแต่ตนเองอันนี้ถูกต้องแล้วนะคะคุณทำถูกต้องแล้วแต่ถ้าคุณเชื่อและคุณใช้ความคิดไปในทางนะคะคิดทางด้านดีๆ และคุณนะคะใช้ทางด้านดีอย่างต่อเนื่องชีวิตคุณดีแน่นอนแต่นี่มันเป็นเรื่องราวนั่งนะคะจดจ่อ นะคะกับเรื่องที่คิดพลังลบอยู่ตลอดเวลาแล้วคุณเขาคนนั้นก็เจอแต่เรื่องลบๆในชีวิตอยู่สม่ำเสมอเช่นเดียวกันแล้วไม่คิดจะเชื่อด้วยว่าความคิดเป็นต้นตอของการที่นำผลลัพธ์มาสู่ชีวิตเขา ยังไปโทษเศรษฐกิจ ยังไปโทษบุคคลอื่นยังไปโทษสารพัดยกเว้นตัวเองที่เป็นต้นตอความคิดดึงสิ่งที่นะคะตนเองไม่ปรารถนาเข้ามาในชีวิตของตนเองอันนี้น่ากลัวมากเลยปีใหม่นี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเมนทอโลจีก็พัฒนาในเรื่องการที่จะให้ข้อมูลพวกเรามากที่สุดนะคะเพราะปีนี้เป็นปีที่จะมอบนะคะของขวัญให้กับโลกใบนี้มากขึ้นนะคะมากมากมากขึ้นนะคะและคีย์ลับสำคัญ สำหรับวันปีใหม่นี้อยากจะบอกทุกคนว่าจงมีคีย์นี้ไว้ในใจ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดพิมพ์มาได้เลยค่ะวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของฉันเติมอีกสักหน่อยก็ดีค่ะนะพิมพ์มาได้เลยนะคะวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของฉันนะคะอย่างน้อยก็3รอบ ตื่นมานะคะมือจะชูขึ้นไปเหนือฟ้านะคะนิ้วชี้ชูขึ้นเหนือฟ้าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของฉันวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของฉันวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของฉันอันนี้เป็นเรื่องราวของการคุณยืนยันนะคะให้พลังงานรับรู้ว่าวันนี้คุณต้องการได้สิ่งที่ดีที่สุดนะบรรดาธรรมชาติบรรดานะคะ เทวดาที่กำลังทำงานก็จะขนเรื่องราวดีๆมาให้คุณตลอดทั้งวันไม่เชื่อก็ลองไปทำเองนะคะไม่เชื่อลองไปทำเอง <laughs> อันนี้เป็นเรื่องราวที่คนที่ใช้ชีวิตระดับจิตวิญญาณเนี่ยนะคะไม่สามารถบอกให้ใครเชื่อใครได้เพราะทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยนะคะบรรดา คนที่ได้ผลลัพธ์เขาก็ทดลองใช้กันมาหมดเรียบร้อยแล้วเนาะคุณจะนะคะ คุณจะใช้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคุณจะใช้นะคะในรูปแบบที่เป็นทอยที่ใช้อยู่นี้หรือนะคะคุณจะ อะไรนะ คุณจะอยู่ ใน โหมด นะคะ ของการเอาตัวรอด ก็แล้วแต่คุณนะคะคุณก็เป็นผู้ที่มีทางเลือกได้นะคะบนโลกใบนี้มันเป็นโลกเจตจำนงเสรีนะที่ใครหิวคนนั้นต้องกินเองนะคะชีวิตมันมีแค่เพียง2โหมดเท่านั้นค่ะที่รักโหมดแรกนะคะโหมดการเอาตัวรอดไปวันๆนะคะเอาตัวรอดก็คือว่ามีเหตุการณ์สถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นมาโหมดเอาตัวรอดก็จะเป็นเรื่องราวของการระแวงสงสัยกลัว นะคะและปกป้องตัวเองอย่างที่สุด ส่วนโหมดนะคะของการสร้างสรรค์เขาก็จะอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันแต่เขาจะตีความหมายของเหตุการณ์สถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าในเชิงที่นะคะมีประโยชน์และได้รับอะไรจากเหตุการณ์สถานการณ์นั้นๆนี่คือสิ่งที่ยกเป็นตัวอย่างนะคะหนึ่งเหตุการณ์ไม่สามารถทำให้ทุกๆคนมีความรู้สึกเหมือนกันได้ทั้งหมดบนโลกใบนี้อย่าเอาตัวเองเป็นมาตรฐานสากล นึกออกไหมดังนั้นเนี่ยความรู้สึกนะคะและการตีความกับเหตุการณ์สถานการณ์ตรงหน้าของแต่ละคนไม่เหมือนกันนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องฝึกไปอยู่โหมดแห่งการสร้างสรรค์นะคะเพื่อที่จะทำให้คุณอยู่ในทุกเหตุการณ์นะคะด้วยความเป็นสุขอยู่เสมอเพราะไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตามคุณก็จะตีความว่ามันมีอะไรดีๆนะคะมอบให้คุณอยู่อย่างแน่นอนถ้าคุณตีความได้แบบนั้นความทุกข์มันจะไม่มีเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนอันนี้มันทอยจี้การันตีได้เลยวันนี้นะคะเทวดาฟ้าดินเปิดช่องทางให้ข้อมูลเป็นของขวัญรางวัลให้กับทุกคนอย่างรัวๆเอาไปใช้สักข้อหนึ่งรับรองคุณก็มีความสุขมากมายมหาศาลแล้วนะคะ วันนี้นะคะถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นสิริมงคลมากมายนะคะเดี๋ยวมันโทจี้ก็ จะต้องนะคะไปลานะคะเครื่องไหว้พระพรหมเจ้าที่ด้วยนะคะพระพรหมเจ้าที่ด้วยโอเคมาดูนะคะวันนี้มันโทจี้ หยิบนะวลีที่ส่งท้ายปีนะคะในเพจน่าจะเป็นเพจกูรูนี่แหละนะคะแต่เขียนได้ดีมากถือว่าเป็นการเขียนนะคะที่ไหลลื่นมากๆแล้วก็คิดว่าจะเอามาพูดกับพวกเราเป็นของขวัญในค่ำคืนวันนี้เนาะค่ำคืนวันนี้ก็เรียกได้เลยนะคะว่า AngelinaJEJY เจ้าหญิงเจ็ดสีแห่งจักรวาล เพราะเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนะคะ เจ้าหญิงนะ เจ้าหญิงเจ็ดสี แห่งจักรวาล นะ จักรวาลส่งมานะ AngelinaJEJY เจ้าหญิงเจ็ดสีแห่งจักรวาล เพราะนะโอเคจงเป็นมนตราของความมั่งคั่งของตนเอง จงหมั่นเพียรทางจิตนั่นคือชีวิตที่แท้จริงจงออกจากภาพลวงตาแห่งการหลับไหลจงสุขสำราญใจในแก่นแท้แห่งสัจธรรมโอ้โหสี่อันนี้นะบอกได้เลยว่านะคะมันเป็นอะไรที่ ว้าวมากๆแล้วคุณจะรู้ว่าชีวิตคุณน่ะมันทรงคุณค่ามากและมันเป็นชีวิตที่คุณจะหวงแหนชีวิตนี้มากๆนะคะจนคุณจะไม่ทำลายเซลล์ใดๆในชีวิตของคุณเลยคุณจะไม่ไปแตะแอลกอฮอล์นะคะซึ่งเป็นเรื่องราวที่จะทำให้ชีวิตคุณโดนทำลายเซลล์เล็กๆนะคะน้อยๆในบรรดา50ล้านล้านเซลล์นะคะที่เป็นเซลล์เล็กๆนะคะคุณมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะคะแล้วเขามาเป็นองค์ประกอบในร่างกายของคุณนะคะในระดับ ข้างในและนะคะข้างในผิวหนังของคุณเนี่ยเต็มไปด้วยเซลล์ต่างๆที่นะคะเรียงร้อยและก็มี นะคะธาตุน้ำเนี่ยนะคะคอยอุ้มนะคะอุ้มชูเลี้ยงเซลล์ต่างๆในร่างกายให้คุณนะคะถ้าคุณเข้าใจอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะคุณจะไม่ดื่มนะคะเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เพื่อไปทำลายเซลล์เล็กๆน้อยๆให้ตายไปนะคะไปเพราะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้ออกแบบมานะคะให้เหมาะสมกับร่างกายมนุษย์นะคะอาหารหลายๆอย่างในทุกวันนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้เหมาะสมกับกายภาพนะคะของเราในการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้เลยนะแต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งนะคะเรื่องราวของการที่เราจะตีความนะคะถ้าจะตีความเรื่องแอลกอฮอล์ว่ายังไงนะมันจะเป็นเรื่องที่อันนั้นก็ต้องจิตแข็งน่าดู <laughs> อันนั้นก็คือเรื่องจิตแข็งน่าดูนะดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าถ้าคุณเข้าใจชีวิตนะคะในเรื่องระดับกายใจจิตของคุณมากๆเนี่ยคุณก็จะหวงแหนชีวิตคุณมากขึ้นนะมันก็จะกลายเป็นว่าคุณก็จะให้ความสำคัญและรู้คุณค่าชีวิตคุณมากขึ้นแล้วนะคะการจะสวดมนต์ท่องมนต์ตาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะคุณก็จะเริ่มนะคะหาคำพูดดีๆที่จะทำให้คุณพูดให้ตัวเองฟังนะคะการพูดนะคะดีๆให้ตนเองฟังเป็นเรื่องมงคลอันสูงสุดของชีวิตตัวคุณเองด้วยเช่นกันนะดังนี้ บทนี้จึงเป็นเรื่องราวของว่าจงเป็นมนตราแห่งความมั่งคั่งของตนเองคุณเป็นผู้ที่พูดสิ่งใดให้กับชีวิตคุณก็เป็นตามคำพูดของคุณนั่นเองดังนั้นถ้าคุณต้องการมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือคุณก็ต้องอวยพรตัวคุณเองให้มีชีวิตนะคะที่เป็นความสุขอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่งเหลือเฟือแรกๆอาจจะดูฝืนอาจจะดูเพี้ยนอาจจะดูแปลกเพราะคุณก็ไม่เคยทำและไม่มีใครในครอบครัวคุณทำมาก่อนนะคะวันนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องเป็นอภิชาตบุตรและต้องเป็นนะคะผู้ปกครองชีวิตในผู้ปกครองชีวิตในราชบัลลังก์นะคะแห่งตัวคุณเองในอาณาจักรของคุณเองนะคะด้วยการที่ เปล่งวาจากับคำพูดดีๆ หรือท่องมนตราเพื่อเชื่อมโยงกับพลังงานชั้นสูงนะคะให้ตัวคุณเองได้อยู่ในคลื่นพลังงานดีๆด้วยตัวคุณเองนั่นคือสิ่งที่สมควรทำนะบอกเลยว่าปีนี้จะเป็นปีที่เราจะมาพูดถึงเรื่องมนตราพูดถึงเรื่องการเสกเรื่องพูดถึงเรื่องพลังงานที่มันมากขึ้นนะคะในการใช้ชีวิตอย่างเรียบๆง่ายๆโดยที่ไม่แตกแยกจากคนอื่นๆนะคะไม่ได้แตกแยกจากสังคมหรือจากโลกนะคะภายนอกก็ยังคงใช้ชีวิตปกติแต่เราเพิ่มเติมด้วยการเข้าใจชีวิตและ เรามีนะคะเหมือนเสื้อเกราะกำบังหรือมีเครื่องมือในการนะคะปกป้องชีวิตในพลังงานด้านไม่ดีมากขึ้นคือเก่งขึ้นทางด้านพลังงานเนาะส่วนอันที่สองจงหมั่นเพียรทางจิตนั่นคือชีวิตที่แท้จริงนะคะคุณจะต้องรู้ว่าชีวิตนะคะแก่นแท้ที่แท้จริงมันไม่ใช่ชีวิตระดับกายภาพต้นตอหลักๆมันก็คือรากเหง้าของชีวิตคุณคือจิตวิญญาณของคุณ นี่สิ่งที่ต้องเรียนรู้และต้องหมั่นเพียร เรียนให้เข้าใจด้วยตัวคุณเองนะคะให้มาฟังใครต่อใครนะคะตลอดทั้งชีวิตคุณก็จะไม่เข้าใจมากไปกว่าโลกเขาเรียกว่าผู้ที่อยู่ข้างในผู้รู้ที่เป็นไกด์ไลน์ของคุณน่ะนะคะสอนคุณและสื่อกับคุณดังนั้นถ้าคุณมีความเพียรตรงนี้คุณจะสื่อสารกับโลกภายในของตัวคุณเองได้นั่นแหละเป็นตัวนำทางชีวิตของคุณอย่างยอดเยี่ยมที่สุดนะคะแล้วก็จงออกจากภาพลวงตาแห่งการหลับไหลถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องตื่นนะคะตื่นนะคะตื่นรู้และคุณจะตระหนักรู้นะคะเมื่อคุณตื่นรู้ว่าชีวิตของคุณคืออะไรกันแน่นะคะคุณก็จะตระหนักรู้ถึงคุณค่าของชีวิตหวงแหนชีวิตและใช้ชีวิตทุกๆวันให้เป็นพลังงานดีๆและสร้างแต่เรื่องดีๆให้กับชีวิตตนเองให้กับโลกใบนี้นะคะเพราะโลกต้องการสิ่งดีๆจากคุณให้เป็นคลื่นพลังงานของความดีที่เป็นนิจนิรันดร์โอเคไหมส่วนนะอันหนึ่งก็คือจงสุขสำราญใจในแก่นแท้ของสัจธรรมนะคือการที่อยู่ในความปฏิบัติธรรมไม่ใช่เคร่งขรึมนะจ๊ะไม่ใช่ซีเรียสนะจ๊ะไม่ใช่ผ้าพับไว้นะจ๊ะเข้าใจไหมคืออันนั้นเป็นเรื่องความสุขใจชอบใจนะคะถ้าคุณเป็นผ้าพับไว้แล้วสุขใจชอบใจคุณก็ปฏิบัติไปนะคะถ้าคุณนะจะเคร่งขรึมแล้วเคร่งขรึมว่ามันจะไม่สุขได้ไงนะคะมันก็เป็นคนคลื่นคนละคลื่นพลังงานกันนะถ้าคุณเคร่งขรึมแต่โลกภายในคุณนะคะมันขับเคลื่อนด้วยความสุขนะมันก็น่ายินดีกับคุณด้วยเข้าใจไหมคะแต่เรื่องการแสดงออกของกายภาพส่วนใหญ่มันก็ตรงกับโลกภายในอะนึกออกไหมอันนี้คือสิ่งที่บอกว่าคุณจะต้องนะคะให้ชีวิตของคุณอะมีความสุขสำราญเบิกบานร่าเริงแจ่มใสอันมันจะเป็นคลื่นของพลังงานดีๆผู้ใดก็ตามแม้ไม่ได้นั่งสวดมนต์ภาวนานะคะไม่ได้นั่งสวดมนต์ภาวนาหรือทำสมาธิแต่ใช้ชีวิตนะคะในการที่เบิกบานร่าเริงแจ่มใสสวยสดงดงามสะอาดสะอ้านนะคะมีความรักอะไรเงื่อนไขมีจิตเมตตาไม่สงสัยตนเองและผู้อื่นไม่นะคะเบียดเบียนใครใครเลยก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมและอยู่ในคลื่นพลังงานแห่งสัจธรรมอันแท้จริงที่เป็นคลื่นสูงสูงจิตสูงไปในอัตโนมัติเข้าใจไหมคะวิธีการที่จะเข้าสู่การบรรลุธรรมะหรือนะคะการเข้าสู่ความแก่นแท้ของธรรมชาติแท้จริงมันก็เป็นเรื่องราวที่ไม่ ต้านไม่ฝืนกับความเป็นธรรมชาติอันเป็นปกติ โอ้โหวันนี้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณของขวัญนะคะที่จะมอบให้มวลมนุษยชาติและทุกๆคนนะถือว่าเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ตั้งแต่ต้นปีด้วยความรักนะคะด้วยความเมตตาด้วยความนะคะปรารถนาในการที่จะให้ทุกคนนะคะอยู่ในโลกของความเป็นจริงอันบริสุทธิ์และมีความสุขตลอดเวลานะคะแล้วที่สำคัญอยากฝากนะคะทุกๆคนในเรื่องราวของคำว่าจงโอบกอดธรรมชาติเสมอนะคะจงเข้าไปโอบไปกอดนะคะต้นไม้บ้างและจงโอบกอดนะคะร่างกายตัวเองบ้างนะคะไม่จำเป็นต้องนะคะต้องรอนะให้คนอื่นมาโอบกอดตนเองนะคะตัวคุณเองก็อย่าลืมโอบกอดตัวคุณเองซึ่งนะคะการโอบกอดนะคะตัวเองในครั้งนี้จะเป็นการโอบกอดอย่างสำนึกรู้คุณในร่างกายของตนเอง อย่างเข้าใจนะคะในการที่ ร่างกายนี้เป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตของคุณ ถ้าปราศจากร่างกายนี้แล้วหนอโลกใบนี้จะมีความสำคัญอะไรกันอีกเล่าถ้าร่างกายนี้เจ็บไข้ได้ป่วยโลกใบนี้ก็ไม่มีความสำคัญอะไรกับคุณอีกเลยนะคะจงดูแลร่างกายของคุณให้ดีนะคะจงดูแลราชบัลลังก์ชีวิตของคุณให้ดีนั่นแหละคือสมบัติที่ยิ่งใหญ่ของคุณเองจำนวน50ล้านล้านเซลล์วันนี้นะคะ AngelinaJEJY เจ้าหญิงเจ็ดสีแห่งจักรวาลนะคะมามอบเป็นของขวัญให้กับทุกๆคนด้วยหัวใจรักและปรารถนาดีให้ทุกคนมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองและสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการให้ทุกคนโชคดีนะคะโชคดีแล้วก็โชคดีโชคดีราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ